สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับ นี่ ช่วยกับปลาติดตกดิน แต่ในกลองจะไม่ช่วยเท่าไรนะครับเพราะว่าแสงปลาติดจะแตกนิดนึงแต่ถ้ามองโดยสายตาในกลมลูกเยโตครับ อย่า ช่วยช่วยครับเดี๋ยวลุงเดียก็รูปนี้ไปก่อน
ตะเวนกำลังตกดินค่ะ เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับ ไปหาหมูน้อยก่อน
มาขึ้นหลังคาช่วยพ่อใหญ่แป๊บหนึ่งนะครับตะกี้
ป้อนยาแล้วให้อาหาร
ต้นตาปูแล้วก็ ส่งตัวไม้ให้แกนะครับทำหลังคา วันละนิดวันละน้อยครับ เพราะมันไม่มีน้ำฝนแล้ว นี่ตาหน้าฝนก็ต้องช่วยกัน วันเดียวไม่เกินสองวันต้องเสร็จครับแต่นี่มันไม่ใช่หน้าฝน กะพ่อใหญ่อย่ามองว่างแกก็ทำนะแดดร่มลมตก ลุงเดียก็เลยมาช่วยแกต้อนตาปู ขึ้น ตัวคานตัวแปรตัวอกไก่แล้วครับ แล้วก็ซอย ไปอีกนิด แล้วก็สังซี่ครับ นี่ต้อนไว้ครึ่งนึงแล้วครับ ไว้ต่อพรุ่งนี้มาต้อนต่อ อืม พอดีมีสาวสวยมาให้กำลังใจครับ จากอเมริกา เพราะละครับนี่บรรยากาศครับ นี่ ปอใหญ่เอาควายเอาควาย ภาษาอีสานนะ ไม่ใช่คำหยาบนะครับ ภาษาใต้ก็ควาย แต่ภาษาอีสานก็เป็นภาษาพื้นบ้านเขานะครับ ควายน้อยควายน้อย ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าว่าใต้กับกลางก็จะเหมือนกันครับ ควาย โคกระบือภาษากลาง ภาษาอังกฤษกับบัฟฟาโล ประมาณนี้ครับ <laughs> นี่บรรยากาศล่างบ้านนองนะครับ เสร็จหน้าหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวไรเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นะครับวัวควายก็มีความสุขแล้วครับ ได้ปล่อยล้านนะนะ คำว่าปล่อยล้านนี่ น่าจะเป็นต่างเพชรบุรีนะครับคำพูดนี่ วัวล้าน ปล่อยล้าน แต่ภาษาคอนบ้านผมก็ ปล่อยถอง ปล่อยถุงนะครับ ถ้าไปภาษาอีสานก็คือเอาวัวไปปล่อยทุ่งให้ทุ่งหน้าอ่า ถ้าภาษาใต้ก็คือ ปล่อยถอง ถ้าภาษากลางก็คือปล่อยทุ่ง
หนึ่งโจรขโมย
<laughs> คือ
โจรขโมย
ประมาณนี้ครับ พอหน้าฝนนี่ก็ต้องต้องเอาไว้ก็ในโรงนะครับมันปล่อยไม่ได้ไม่ใช่หน้าฝนกับหน้าตำนา พอหน้าตำนานี่เขาตำนากันทุกคนที่นี่ มันไปลุยข้าวลุยได้ก่อนนะครับ
บักหมูมันเห่าไผ
ได้ยินเสียงไอ้หมูอ้วนกับแต่ไกลเลย อันนี้ที่ลุงเดียเดินก็เรียกภาษาอีสานเรียกกันเท ภาษากลางก็กันหน้า ภาษาใต้ก็ หัวหน้า <laughs> ประมาณนี้ครับนะ โอ้ยเสียงลูกใจปานางไม่รู้ โวยวายได้อยู่กับ นี่ ลูกใจปานางโวยวายครับ นู่นกับพ่อใหญ่ ก็เอาเศษเฟืองที่ได้นะครับเอาให้วัวก่อนในที่อัดแต่งก็เก็บไว้ก่อน ไว้กินครับ พยายามที่ว่ายาได้มันน่ายากกันนะครับ แป้งนะครับ ก่อนห้าสิบห้าสิบห้านะครับ มันก็แพงไปตามยุคสมัยนะ น้ำมงน้ำมันได้มันขึ้นราคาได้ มันก็แพงตามไปครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนเรียกเด็กๆก็นี่ครับ แต่ทุกวันนี้มันมีราคาหมดครับ อืม อันนี้ภาษาใต้ก็คือควายก็ยังที่ลุงเดียบอกทีแรก ภาษากลางก็ กระบือ หรือควายนี่แหละครับ ภาษาอีสานก็มันไม่ใช่คำหยาบนะคือควายน้อย อ่า ประมาณนี้ครับ <laughs> น่ารัก นี่ก็พอนุ่มครับ ก็ยังนุ่ม เขาเป็นเด็กรุ่นนะ ครับ เขาติดของขั้นแขลนะครับ <laughs> แต่ไม่ถึงกับประเภทที่ว่าควาย แคละ จริงๆนะครับเพราะแคละจริงๆจะมีแบบแคละกว่านี้ครับ ควายแคละแล้วก็ควายใหญ่ควายช่วยงามมันนะครับ ควายช่วยงามควายใหญ่นี่ก็ตัวเป็นตันครับ พวกนี้ก็จะคือการประกวด ครับ แต่ก็ต้องดูตำราด้วยครับเพราะว่ามันจะมีตำราครับ ว่าลักษณะตรงตรงตามตำราไหมตาม ตำราโบราณนั่นนะครับ แล้วก็เอาไปประกวดอันนั้นจะเป็นตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากๆ นี่ ต้องไปดูไอ้มู่เลยครับมันโวยวายอะไรครับ ไม่ต้องแบแล้ว นี่ลูกเบาต้นกับสองตัวก็เห็นหน้าคนไม่ได้แบตลอด อ่อนกิน
มัน
<laughs>
มันก็อันนี้ก็เห่า
ไอ้มู่มันตุกติง ตะกี้ อ่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนนี่มู่อ่ะมู่วัน อ่ะก็ไม่ได้ไปไหน น้องโวยวายเลยตะกี้อ่ะ ฮะ น้องโวยวายเลย
มันบ่ถือถ้วยดอก
น้องโวยวายอืม น้องโวยวายเลยอ่ะ ฮะ อยู่นี่เนาะ
อันนั้นแค่เฮ็ดจังสิจับแกงจังสิซื่อๆมันก็ดังอันนี้มันบ่ได้ถือถ้วย
โอเค โอเค อืมอืม มันโวยวายมันโวยวาย
มันไม่ถือถ้วยหรอกเพราะมันไม่มีที่สูดนี่จับถือจังสิถ้ามีลมมันก็ยังดัง
ปานนั้น เอา
เวียงได้มันก็สิดัง
เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงด้วยนะครับ
โดกระโดดโยงโยง
ป้านางแม่บ้านน้องอุ้งอิงแล้วก็ปลาหมกคนหน้ากินมาก ตองปูนแบน้อยแล้วก็บุญแอลแล้วแต่ที ครับผมเจอกันไม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็อย่าแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจาก เอฟ ซี น่ารักครับผม สวัสดีครับเจอกันไม่คลิปหน้า
สูตรแต่ไม่มีแมงกินสูตร มีแมงกินสูตรออกมานั่น
นู่นครับเสียดู ลูกปีใหญ่ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย